รง่วงแล้วก็นอนได้นะ สิงอยู่ในห้องนี้ได้คุยกันไปเรื่อยๆค่ะ อะไรอะขนมเค้ก มองไกลๆคิดว่าเป็นรูปมือนะคะ ขอบคุณมากค่ะ ก็เดี๋ยวอีกชั่วโมงนึงก็หมดวันเกิดแล้วก็เป็นวันจริงๆเมื่อตอนเด็กๆพอวันเกิดอยากจะวันเกิดจริงๆ อยากจะได้ของขวัญอยากจะให้มีคนให้ของขวัญอยากจะได้ทานเค้กพอโตก็มีความรู้สึก ประมาณเนี้ย เรื่อยๆเนาะ กระโดดข้ามจอมาเลยพี่โดนกระโดดได้ปะ ทะลุผ่านจอมาเลยปะ น้องฟินไม่ขึ้นข้อความเขาก็ไม่รู้กันสิ ขึ้นไว้แล้วนะคะ พี่ขึ้นไว้แล้ว ขึ้นไว้แล้วนะ ขึ้นไว้แล้ว ฟินนี่ขึ้นไว้แล้วนะ แต่ว่าคือในนี้ฟินนี่ขึ้นไว้แล้วก็มันเลื่อนไม่ได้แล้วมันก็ชนหัวฟินนี่ อ้าวเหรอ ฟินนี่ขึ้นไว้แล้วนะพี่ ขึ้นไว้หน้าจอว่ามาอวยพรวันเกิดฟินนี่กันนะคะ อะไรประมาณเนี้ย สวัสดีค่ะ คุณค่อยอยู่ stop play แต่ว่าคือก่อนเข้าก็จะเห็นนะ แต่ว่าคือ ในเนี้ยเคยเขียนไว้ แต่ว่าคือเอาออกไปแล้ว เพราะว่ามันชนหัว ต้องขึ้นตอนนี้นะครับ ขึ้นแล้วนะก่อนไลฟ์ฟินก็ขึ้นไว้แล้วนะคะ พี่ว่ามาอวยพรวันเกิดฟินนี่กันนะ ไม่ขึ้นหรอ หน้าแชทขึ้นนะ เพราะว่าฟินก็ตั้งไว้แล้วนะพี่ ไม่เป็นไร เดี๋ยวคาบเกี่ยวไปหลังเที่ยงคืน อ๋อ ฟินลงไงรอบนึง แล้วคือข้อความมันหายเหรอคะพี่ ข้อความหายเหรอ สวัสดีค่ะชายเล็ก คือฟินก็แบบคิดว่าข้อความยังรันอยู่นะเนี่ย ไม่เป็นไร เดี๋ยวฟินนี่ ยังไงก็ต้องลงไปทานข้าวอีกรอบหนึ่งเดี๋ยวรอบมันก็ happy birthday ต่ออีกวันหนึ่ง สวัสดีค่ะสี <laughs> เป็นถือว่ายังจะคาบเกี่ยว อ๋อต้องพิมพ์ใหม่เหรอ ถ้าวันเกิดก็ให้วันคนเดียวเหรอ ฟินนี่ก็ไม่รู้นะเนี่ย ฟินนี่ไม่ได้ดูไง เมื่อกี้คือแบบว่ารีบลงแล้วก็รีบขึ้นไงประมาณนี้ สวัสดีค่ะคุณไมเลิฟไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวฟินนี่หลังเที่ยงคืน เอาอีกรอบนึง อ๋อเหรอ นึกว่าข้อความมัน run ให้ คือฟินนี่ไม่ได้ดู คิดว่าปกติคือฟิน on คิตตี้ไง แล้วข้อความมันจะ run ให้ในข้อความเก่าที่เราพิมพ์ไว้ไง แต่นี้คือไม่รู้ เดี๋ยวให้รู้ เดี๋ยวให้รู้หลังเที่ยงคืน หลังเที่ยงคืน หลังเที่ยงคืน Happy Birthday อีกรอบหนึ่ง เขาเรียกว่า Happy Birthday คาบเกี่ยวอะไรประมาณเนี้ย ก็ไม่เป็นไร ก็ถ้าไม่มีใครรู้ก็นี่ไง ก็ให้คนที่แบบว่ามีเฟซฟินนี่อะไรได้รู้ ก็มีพี่โดน พี่หมอปลา พี่นิวอะไรเงี้ย ก็ได้รู้เนาะ พี่ปลา พี่นิว พี่โดน แต่พี่นิวยังไม่มาเลยเนี่ย ไม่ไงก็ถือว่าเราเป็น on ต่อเนื่องไงสวัสดีค่ะแก๊งสามถือว่าเรา on ต่อเนื่องไง on ต่อเนื่องก็ถือว่ายังคาบเกี่ยววันเกิด พี่ดอนเกิดวันไหนอะคะพี่จะมา on คิตตี้เมื่อไหร่เดี๋ยวฟินนี่ของของขวัญให้ สวัสดีพี่ซาเวอร์ ทำไมอะคะมันนานมากเลยเหรอคะพี่ นานมากเลยเหรอ ถ้าเกิดว่ายูได้ยังเมตตาฟินนี่นะคะ เกิดวันนี้ค่ะเกิดวันนี้ค่ะพี่ซาโบ เกิด25มีนาค่ะ โอเค ก็เกิดวันไหนสิ้นปีเลยอ๋อก็ถ้าเกิดว่ายุทธยังเมตตาฟินนี่เหมือนเดิมนะคะฟินนี่ก็ยังจะอยู่กับยุทธเรื่อยๆค่ะ ก็หวังว่ายุทธทุกคนคงจะเมตตาฟินนี่ด้วยนะคะฟินนี่ก็จะอยู่เรื่อยๆแบบนี้ไปนะคะ ขอบคุณค่ะพี่ซาโบขอบคุณมากค่ะ อยู่ไปเรื่อยๆนะคะก็พี่โดนจะอายุครบเท่าไหร่นะคะพี่เนี่ย เขาห้ามถามอายุใช่ไหมต้องสู้ สวัสดีค่ะคุณยามโยมาชูตัวน้อยนะคะสวัสดีค่ะ ขอบคุณมากค่ะพี่ซาโบขอให้พี่ซาโบมีความสุขเช่นกันนะคะ แฮปนะเกิดวันเดียวกันเลยโอเคค่ะขอบคุณมากค่ะ พี่ครบ118พี่ก็อยู่เป็นอมตะเหอะอย่างนั้นน่ะ ก็ ขอบคุณทุกคนนะคะที่อวยพรที ไม่เห็นเลยค่ะแต่ว่าคือฟินนี่ก็ได้บอกพี่ฟิวแล้วนะคะว่าฟินนี่เกิดวันนี้แต่ว่าไม่รู้ว่าพี่ฟิวจะมาไหมหรือว่าพี่ฟิว ติดภารกิจอะไรหรือเปล่านะคะ ชื่ออะไรอะครูรัตธิดาเหรอกุรัตธิดาใช่ไหม ผมก็ลืมแชร์เฟซเลยไม่เป็นไรค่ะพี่โดนแค่นี้มาอวยพรฟินนี่ก็ happy แล้วฟินนี่ก็โอเค ฟินนี่ก็ไม่แน่ใจค่ะเขาอาจจะติดภารกิจก็ได้อันนั้นก็ถ้าพี่ฟิวจะติดภารกิจในห้องสาวๆอันนั้นก็เป็นสิทธิของพี่ฟิวแต่ฟินนี่ก็ไม่ห้ามกันค่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้จะมาส่ง ไม่เป็นไรก็ถือว่าวันนี้เรามา on ช้าด้วยนะคะก็เก็บตกคาบเกี่ยวนะคะเป็นเรียกว่าย้อน วันนะคะคงแค่วันเดียวพอนะคะหรือจะเขียน Happy Birthday ทุกวันดีไหมคะ สวัสดีค่ะคุณจูด อันนี้ก็เติมกับแซฟท็อปอัพก็ได้นะคะพี่โดนก็ซีเลส 4.0 เรื่อยๆชิวๆค่ะเราอยู่กันไปเรื่อยๆนะคะ ก็คือมันก็ยากนิดนึงเพราะว่าฟินนี่เซ็นสัญญากับคิตตี้ไว้1ปีเพราะฉะนั้นฟินนี่ก็ต้องอยู่1ปีอยู่แล้วแต่ว่าคือทั้งปีฟินนี่ก็อาจจะไม่ได้ on ทุกเดือนมันก็ต้องดูก่อนเพราะว่าตอน นี้คือก็หมดการันตีแล้วไงคะก็แบบต้องบอกว่าใช้ยอด coin ล้วนๆอะไรประมาณนี้ บัญชีของน้องฟินได้ไหมล่ะ ได้ปะล่ะเดี๋ยวส่งให้ปะล่ะ เธอสะดวกธนาคารไหนคะตอนนี้ก็มีกสิกรนะคะก็มี SCB ไทยพาณิชย์แล้วก็มีธนาคาร กรุงไทยค่ะเมื่อก่อนเคยมีกรุงศรี ออมสินนะคะแล้วก็ กรุงเทพจะปิดไปหมดแล้วเหลือแค่3บัญชีค่ะมีครบค่ะสะดวกค่ะนะคะบัญชีไหนขอให้บอกนะคะ กสิกรออนไลน์หรือไทยพาณิชย์ดีนะคะหรือว่าจะเป็นส่วนของกรุงไทยนะคะแต่ว่าจริงๆอ่ะใช้กสิกรกับไทยพาณิชย์นะคะ คือไม่ได้สะสมธนาคารค่ะคือจริงๆอ่ะคุณพ่อตอนเรียนอ่ะจะทำบัญชีกรุงเทพไว้ให้ส่งให้เราตอนเรียนแล้วก็ขึ้นปีหนึ่ง มหาลัยเกษตรบังคับให้นิสิตทุกคนทำบัตรของธนาคารกรุงศรีอยุธยาก็เลยต้องมี แล้วก็ บัญชีของออมสินคือได้ทุนเรียนก็เขาก็ต้องแบบโอนเข้าที่ออมสิน แล้วก็ บัญชีของ SCB กับกสิกรนี่เปิดเพราะทำงานแล้วกรุงไทยก็เปิดไว้เฉพาะงานอะไรประมาณเนี้ย เรียนจบแล้ว คนจังหวัดอะไรเหรอคะ ก็ให้เดาแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะมาตอบใน วันพรุ่งนี้นะคะ มีด้วยเหรอ พี่โดนอย่าพูดอะไรไม่ดีนะคะพี่ อ๋อ ก็คือ ฟินนี่อยู่คอนโดอะค่ะพี่เวลามีคนเดินผ่านมาอะไรเงี้ยมันจะมีเสียงเอฟเฟกต์อยู่แล้วค่ะ ค่ะ ทุกคนคะเดี๋ยวหลังเที่ยงคืนฟินนี่มาใหม่ได้ไหม พอดีว่ามีคนเดินผ่านคือห้องมันยังไงคะพี่ติดอาจจะมีคนเดินผ่านแต่ว่าฟินนี่ไม่ได้ยินนะคะมันที่นี่ผนังบางมากเลยค่ะพี่บางจริง บางจริงบางมากเลยจริงๆคือมันจะมีคนเดินเข้าเดินออกตลอดเวลาค่ะพี่ ฟินนี่ยังไม่ได้ยินเลยนะพี่ฟินเพราะว่าฟินนี่อ่ะคืออยู่ในห้องเนี่ยฟินนี่ยังไม่ได้ยินเลยฟินก็ยังตกใจว่าคิดว่าพี่อังฟินหรือเปล่า เดี๋ยวฟินนี่จะขอตัวไปทานข้าวก่อนนะทุกคนเดี๋ยวหลังเที่ยงคืนเจอกันใหม่ เฮ้ยพี่เดี๋ยวฟินนี่ไม่ได้ยินนะแต่ว่าฟินนี่ เห็นเขาแบบว่าได้ยินเสียงแค่แบบว่าเดินผ่าน เดินผ่านมาเฉยๆอันนี้คือปิดห้องไลฟ์คนเดียวในห้องนอน แต่ว่าคือทุกคนเดินผ่านมาเสียงมันบอกว่า ได้ยินอยู่แล้ว อันนี้เป็นชุดธรรมดามากเลยนะเนี่ย คนอื่นได้ยินไหมคะคนอื่นได้ยินไหมพี่หมอปลาได้ยินปะ ฟินนี่ยังไม่ได้ยินเลยนะแต่ว่าฟินนี่ได้ยินแค่เสียงคนเดินผ่านหน้าประตูเฉยๆแล้วฟินคือห้องฟินนี่มันจะมี โซนทานข้าวแล้วก็ห้องน้ำกับห้องนอนคือปิดสองห้องไง คนอื่นได้ยินปะ บ้า คงเป็นคนเดินผ่านนะคะพี่เพราะว่าคือจริงๆอ่ะฟินไลท์ตรงเนี้ยมันจะติดกำแพงข้างนอกอะค่ะพี่มันอาจจะมีเสียงนิดนึงอะไรประมาณเนี้ย ไม่ใช่ค่ะฟินนี่อ่ะว่าเป็นคนเดินผ่านมากกว่าค่ะพี่ เพราะว่าคอนโดมันจะมีคนเดินผ่านตลอดเวลา มันจะมีคนเนี่ยก็มีคนเดินผ่านเนี่ย มันจะมีคนเดินผ่านบางทีก็มีเสียงคุยกันผู้หญิงอะไรประมาณเนี้ยเพราะว่าคอนโดที่เนี้ยไม่เก็บเสียง เพราะว่าจริงๆอ่ะคือฟินนี่ไลฟ์อยู่ใช่ปะแล้วฟินนี่เปิดประตูข้างหลังอ่ะคนข้างล่างยังได้ยินฟินนี่เลยนะคือที่เนี่ยโครงสร้างมันบางมากพี่จะบอกว่าไอ้ประตูเนี่ย คือมันเหมือนทำกับแบบเหมือนอะไรเอาอัดอัดกันไม่ใช่แบบปูนอะไรประมาณเนี้ย